ครบกำหนด7 วันแล้ว
พะยะค่ะ
ที่จะมีการประลองเพื่อเลือกหาแม่ทัพนายกองกันเกิดขึ้นเจ้าขุนแผน
พระยาค่ะท่านลุง
การประลองครั้งนี้พร้อมแล้วหรือยังลูก
ขอเดชะเก้าชั้นขอให้แม่ทัพแสนลำพองเป็นตัวยืนในการประลองครั้งนี้พะยะค่ะ
งั้นก็เชิญได้เลย
จัดการเลยแสนลำพอง
โอ้โหแล้วมึงจะสู้เขาไหว
ไหวดิ
เอาละเชิญประจำที่ครับคุณ
ดูรูปร่างก่อน
มึงไม่น่าเดิน
ราเชน
กูเหนือ
ข้าพเจ้าแสนลำพอง จะขอเป็นตัวยืน ในการประลองฝีมือในครั้งนี้ หากใครชนะข้าพเจ้า ภายใน3 เพลง จะได้เป็นทหารอยู่ภายใน3 เมือง
เอ้ย
หากใครชนะข้าพเจ้า
ทำไม
ภายใน5 เพลง
แล้วยังไง
จะได้เป็นถึงหัวหมู่ หากใครชนะข้าพเจ้า
อ่ะ
ภายใน10 เพลงแล้วก็ จะได้เป็นแม่ทัพยกกองทัพตีเมืองไง
แล้วถ้าเกิดกูผลักมึงแล้วมึงล้มไปจมูกมึงเปรี้ยวทำไงวะ
มึงก็ตายสิวะ
กูไม่สู้หรอกเว้ยแต่กูจะให้คนที่เขาสู้เป็นน่ะไปสู้
ใครวะ
นาทีเกิดขึ้นแล้ว
เอาจริงแล้วใช่ไหมเต๋า
เออ
พี่มึงเอาจริงแล้วนะ
กูจะบรรยายให้ฟัง
อ๋อ
แผ่นดินนั้นลุกเป็นไฟเมื่อเขาคนนี้ยืนขึ้นเขามองไปทางซ้าย มองไปทางขวา มองไปข้างหน้าแล้วเขาก็ตะโกนขึ้นว่าไม่ชอบรัฐบาล
มึงจะบ้าไหม ไอ้นี่นี่เล่นไม่ห่างคุก
กูชอบใต้ดินน่ะ
โอ้ มึงก็แก้ด้วย
ไม่ใช่มึงอะอาสยบไม่
ไปปากไฟเลย
น่ะ มึงก็กันตีนพี่มึงอ่ะนู่นไปปรับไฟอีกแล้ว
เอาไปดีกว่า
กระหม่อมฉันนานยม
มึงโอ้โห
ขอเป็นตัวแทนของชาวเชียงราย
กูจะบรรยายถึงมึง
ประลองฝีมือในครั้งนี้เองพะยะค่ะ
ถ้าเจ้ามีความกล้าก็เชิญได้เลย
ให้เต็มที่เลยอย่าให้เสียหน้าพระองค์ท่านนะ
มึงแอคทำไม ไม่เอาให้ชนะเลยพี่ ไปเจาะหูร้านเดียวกับกูดีกว่า
นักรบเชียงรายนคร ชื่อเสียงกระชอน ว่า แต่ไม่เห็นจริงดังวาจา เห็นแต่นั่งหน้าซื่อบื้อ นั่งหดหัวเป็นตัวเต่าไม่สมคำเล่าเสียงลือ นี่เหรอวะ นักรบแห่งเมืองเชียงราย แต่ลำพอง อย่าให้แพ้มันเด็ดขาด
ได้ฟังคำสบประมาทสยม ไม่อาจดูได้ เราเป็นหลานปู่แมงรายไม่ยอมให้ใคร ยามชื่อ ยืนผงาดประกาศก้องสู่แทนพี่น้องเชียงราย
เก่งจริงหรือเปล่า
ขอ อาวุธ เดินไกล ให้ท่านทั้งหลาย นับถือ ขอเป็นสิ่ง สู้เสือ ที่ท่านจงเชื่อฝีมือ
สู้เลย ตลกนั่งแดกขนนกแล้ว
เห็นนานยม มาเกต
ตลกซื้อตะกะ
เราอุ่นสา ยินดี พยักหน้า ในท่าที สู้เขา เลยพี่ อย่าดื้อ ช่วยแก้ขมิน นั้นสิ้นหาย ที่ชื่อ เชียงรายระเบือง สู้เขาในหนานยง
จัดการมัน
ไม่นะ
อะไร
มึงพนันกับกูบ้าง
อะไรอ่ะ
เมืองมึงกับเมืองกู
มาดิ
เล่นอะไร
โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาไหม
มึงต้องต่อแล้วล่ะอย่างเนี้ย
เออมาดิ
กูบอกแล้วให้กินน้อยๆไอ้เคฟ
โอ้โห
โอ้โหโดนอีกแล้วสองทีแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้าเฮ้
ไอ้คุณ นั่งไอ้คุณเลย
ขอบใจมากคุณพลเอก
แค่สองเพลงเองก็ชนะแล้ว
เฮ้ยสายไหมมึง
ดูให้ได้นะพี่
ผสมอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมสู้ไม่ได้
มึงต้องคู่นี้แขวนลงคอไปใส่ กูจะมาขอแก้มึงไอ้ทหารของกูเอง
เฮ้ยไอ้เขียว
อะไร
มึงเล่นมาก
ไม่เล่น กูไม่ได้พวกหัวกันพนัน มึงกับไอ้นี่ไหมไล่กันหุ่นน่ะ
กูให้มึงสองตัวมาเลย
กูไม่สู้
ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
เท่าไหร่อ่ะ
ขอได้ชาติพะลุงไอ้หนานโยงคนนี้ฝีมือมันเก่งมันอาจเป็นได้แต่ก็คุณเครือได้ด้วย
ไอ้สกายเครือเฮ้ยพวกเราจับหัว บุรพา
ไปจับตัวเลยไปจับตัวให้ได้
ใครเนี่ย
ไปจับตัวมัน
เฮ้ย อย่าให้มันรอด เสด็จพ่อ
ไอเด็กเฮีย
อุรสาถูกจับตัวไปไม่ตามไปช่วยไหมยังฮะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรลูก ใจเย็นๆยังไงซะ มันหนีไม่รอดจากเมืองพ่อแน่ ขึ้นมาก่อนเถอะลูกพ่อมีอะไรอยากจะเจรจากับเจ้า
ท่านพ่อแน่ใจนะอุรสาตัวรอดได้อะ
พ่อแน่ใจเพราะว่าน้องสาวของเจ้านั้นเป็นผู้หญิงที่เก่งยังไงต้องเอาตัวรอดจากไอ้หนุ่มคนนั้นได้แน่ แต่ตอนนี้เรื่องที่สำคัญกว่า คือเรื่องหอคูประตูรบไปยังไงบ้างลูกได้ความมาหรือเปล่า
เสด็จพ่อ เราหมดที่ไปสืบรู้มาว่าแผ่นดินเมืองงายนั้น มีทางเข้าสองประตูด้วยกัน มีประตูด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านหลัง ถ้าหากว่าเราเนี่ยให้ขุนแผน ไปลบรอดอยู่ด้านหน้า แล้วพวกเราที่เหลือตลบเข้าด้านหลังแค่นี้ไอ้พวกเมืองงาย ก็อยู่ในกำมือเราแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ดีการนี้สำคัญนะอย่าให้ความในร่วงรู้ไปถึงหูศัตรูไว้เด็ดขาดจากคุณแพงไม่ ทำตามที่ลูกของเราบอกได้เลย
แล้วนี่เก่าไม่ใช่กันเถอะ
ไปลูกไปเตรียมตัว
ไปครับผมเชิญเสด็จพี่ครับ อุรสา กลับไปจะปลอดภัยนะเนาะ